วันนี้นะคะจะเมาสบายๆถึงแบบการ manifestation นะคะ ประสบการณ์ทั้งหมดเกิน หก ปีแน่ๆนะคะ ในการเริ่มต้นที่จะ manifestation ใช้กฎแรงดึงดูดเนรมิตชีวิตต่างๆ ประสบการณ์การเป็นครูพลังงานมา ห้าหก ปีเปลี่ยนชีวิตลูกศิษย์มากมาย อยากเล่าให้ฟังถึงว่าเราอะใช้เวลานานมากในการที่จะหาวิธี manifestation ให้มันได้ผลเร็วที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อยากได้ดีไง มีชีวิตเราอยากมีอย่างนี้ดีกว่านะคะ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากมีความรักที่ดีนะคะ เป็นคนที่ความรักพังมาก่อน แล้วเราก็ทำหลายอย่าง เรานึกออกปะ เราทำทั้งแบบทางมิติของทางโลกอะตั้งใจทำงาน มีความรักก็ทุ่มเท เราทำหมดแล้ว ใครเคยเป็น ใครเข้าใจกันพิมพ์หน่อยนะว่าคุณเข้าใจสิ่งนี้นะ มันมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันมีมากกว่าเรานะคะ มันมีเรื่องราวของพลังงาน เรื่องราวของกฎแรงดึงดูด เรื่องราวของ manifestation ใดๆ จริงๆทุกคนอาจจะเห็นปุ๋ยพูดคลิปแบบสอนเรื่อง mindset ความคิดอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่า feminine energy นะคะ เรื่องของพลังงานผู้หญิง แต่จริงๆแล้วปุ๋ยศึกษาศาสตร์พลังงานลึกมากๆเลยค่ะ มีหลากหลายศาสตร์นะ เป็นศาสตร์ญี่ปุ่นโบราณอันหนึ่งที่ปุ๋ยศึกษาจบ Teacher Master เลยนะ ก็คือเรกิบำบัด ทุกคนอาจจะรู้จักบ้างนะ เป็นศาสตร์ญี่ปุ่นโบราณนะคะในการใช้กฎแรงดึงดูด ในการใช้การ healing การเยียวยา ศึกษาศาสตร์แบบว่า Crystal Singing Bowl อย่างเงี้ยค่ะ การใช้คลื่นเสียงในการบำบัดสมอง เพื่อที่จะทำให้เราแบบมีคลื่นพลังงานที่ดีนะคลื่นความถี่ที่ดีต่างๆ เอาเป็นว่าฉันทำมาหลายอย่างนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะเล่าคุณฟังเลยว่าวิธี manifestation ที่เร็วที่สุดน่ะคืออะไร คุณไม่ต้องใช้เวลา ห้าหก ปีแบบปุ๋ยนะ คือศาสตร์พลังงานต่างๆ ก็เรียนเยอะมากก็แล้วนะคะ เปลี่ยนเบอร์โทรก็แล้วนึกออกไหม หรือว่าฉันเป็นคนที่แบบเลือดกรุ๊ป B หรือเปล่า คือ B จริงๆนะ ไม่ใช่ B เป็นมุกนะ ก็ยังใช้ manifestation ไม่ได้ผล ฉันงงใจตัวเองมาก ศึกษาหมดไปหลายล้านมากๆอะจนวันหนึ่งนั่งอยู่กับตัวเองอะไอช่วงที่ฉันอยู่ในความเงียบนะคุณ ไอ walk in silence นะได้ดูคลิปไหมดูนะคลิปเขาดังนะ คุณกดดูนะ ให้ description box ไว้ ช่วงที่ฉันอยู่ในความเงียบอะฉันมานั่งทบทวนตัวเองเลยว่า เฮ้ยปุ๋ย เราเห็นปัญหาหนึ่งจริงๆ ในการ manifestation ของตัวเองด้วยแล้วของลูกศิษย์ต่างๆ ที่เราเคยเจอคนที่เราเคยเจอคือว่าคุณลองสังเกตดู เวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณจะทำเป็นแบบอย่างๆหย่อมๆแล้วบูรณาการไม่เป็น หรือว่าแบบเอามารวมกันไม่เป็น อย่างเช่นถ้าคุณเป็นสายนั่งสมาธิใช่ปะ คุณก็จะนั่งสมาธินั่งยาวเลย นั่งสมาธิอย่างเดียว แต่ชีวิตคุณก็ไม่เปลี่ยน เคยเป็นปะ ต้องยอมรับตัวเองนะ ฉันก็เป็นนะ ฉันก็นั่งสมาธิมาหลายปีแล้วเนี่ย ก็คือดี แต่ชีวิตก็ไม่เปลี่ยน ถูกไม่ถูก บางทีมันเป็นอย่างนั้นนะ อย่างที่สองคุณอาจจะเป็นคนที่ affirmation ก็คือพูดยืนยันกับตัวเอง พูดแล้วนะคะ ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนรวย พูดทั้งปี ชีวิตก็เหมือนเดิม ฉันก็เคยเป็น หรือคุณจะเป็นคนที่แบบว่าติด vision board เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไขความลับมันไม่ได้ นึกออกไหม คือติดรูปเอาไว้ แต่มันก็เหมือนเดิมนะคะ อาจจะเกิดบ้างไม่เกิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือว่าเราจะเป็นคนที่ พยายามที่จะทำสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะ manifestation หรือใช้กฎแรงดึงดูดแต่มันก็เหมือนเดิมนะคะไอ้ช่วงที่ปุ๋ยอยู่ในความเงียบนั่นแหละ ปุ๋ยก็ได้เจอความลับอะของการ manifestation ที่เร็วที่สุด สิ่งนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนปุ๋ยภายใน สามถึงสี่ เดือน ยกระดับตัวเองเป็นคนใหม่ รวมถึงนะคะ ปุ๋ยเอาไปโค้ชลูกศิษย์ วี ไอ พี Mentor เนี่ยให้เขามีชีวิตใหม่ได้ใน สามถึงสี่ เดือน ก็คือการเปลี่ยนตัวตนค่ะการเปลี่ยนตัวตนนะคะจะเป็นการยกระดับชีวิต เป็นกระบวนการการสร้างกฎแรงดึงดูดหรือ manifestation ที่เร็วที่สุด มันเป็นการยกราก ก็คือยกระดับตัวตนขึ้นไปเลย เพื่อให้คุณเนี่ยสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น ปุ๋ยจะเล่าให้คุณฟังแบบเห็นภาพนะคะ เข้าใจง่ายนะ ก็คืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างชีวิตฉันละกัน คนเลิศกรุ๊ปบีก็คือว่าตอนที่เราอยู่ในตัวตนเดิมนะคะ ตัวตนหนึ่งเนี่ยเราจะดึงดูดสิ่งต่างๆแบบหนึ่ง อย่างเช่นใช่ไหมอันนี้นะคะคือตัวตนเดิมของปุ๋ยนะคะปุ๋ยจะขึ้นรูปไว้ให้ การเป็นตัวตนเนี่ยนะคะ ดึงดูดอะไรบ้างนะ อย่างแรกนะคะ ปุ๋ยดึงดูดงานที่เป็นแบบงานอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพนะคะ top top ของประเทศถ่ายแบบโฆษณานะคะทำงานกับกองถ่ายต่างๆ นี่คือการดึงดูดของคนคนนี้ สิ่งที่เขาทำในแต่ละวันคืออะไร ออกกำลังกาย โพสต์รูปนะคะ มีไลฟ์สไตล์ที่แบบสุขภาพดีนะ เพื่อดึงดูดลูกค้าที่เป็นแบรนด์ดังๆนะคะ มาจ้างงานคนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้ทำงานพวกรีวิว หรือว่าไม่ได้ไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ในกองถ่ายอะไรนะ สิ่งที่ทำนะคะก็คือสอนปรับพลังงานให้กับลูกศิษย์ เวลาว่างงานอดิเรกเขาคืออะไรนะคะ คือแม่บ้านญี่ปุ่น ก็คือจัดดอกไม้ ฟังเพลง มีแฟนที่ดูแลนะคะ รักเอาใจใส่นะ นี่คือตัวตนเก่าปุ๋ยทั้งหมดที่มันเป็นอยู่ นี่คือเราดึงดูดสิ่งที่เราเป็น ทุกคนเข้าใจใช่ปะเราดึงดูดสิ่งที่เราเป็น เราเป็นตัวตนนี้เราก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆ แบบนี้เข้ามาหาเรา ฉะนั้นนะคะกระบวนการ manifestation นะคะ การยกระดับชีวิตที่เร็วที่สุดคืออะไร คือการเปลี่ยนตัวตนค่ะ การเปลี่ยนตัวตนต้องเปลี่ยนแบบยกราก ตัวตนใหม่ที่ปุ๋ยต้องการคืออะไรนะคะ ปุ๋ยต้องการสร้างธุรกิจการสอนค่ะ ปุ๋ยต้องการจะเป็นครูเป็นโค้ชนะคะ ของนักธุรกิจของผู้หญิงทำงานนะคะ ของคนที่ตั้งอกตั้งใจใช้ชีวิตน่ะนึกออกไหมสิ่งที่ปุ๋ยต้องทำคืออะไรนะคะ คือปุ๋ยก็ต้องเปลี่ยนกระบวนการของตัวเองเนี่ย ตัวตนใหม่นะคะ ที่เราต้องสร้างตัวเองเนี่ยก็คือคนสวยรวยชิลนะคะ คนสวยรวยชิลทำอะไรล่ะ เป็นคนสวยนะคะ สวยขึ้น นี่คือพลังงานใหม่ที่เราต้องสร้างกับตัวเองนะคะ ร่ำรวยคืออะไร การร่ำรวยคือการทำธุรกิจของตัวเองค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การร่ำรวยคือการดูแลตัวเองได้นะคะ ชิลคือปุ๋ยเปลี่ยนตัวเองในการใช้พลังงาน feminine พลังงานผู้หญิงในการสร้างชีวิตของตัวเอง สิ่งที่ต้องการนะคะในตัวตนใหม่ก็คือว่าเป็นคนมีวินัยมากขึ้นนะคะ ทำยังไงเงินเราจะเข้าทุกวัน ทำยังไงเราจะดึงดูดลูกค้าคุณภาพได้มากขึ้น นั่นคือตัวตนใหม่ที่เราต้องสร้างนะคะ กระบวนการการสร้างตัวตนใหม่เลยเป็นการยกระดับชีวิต manifestation ที่เร็วที่สุดนะคะ ที่ปุ๋ยสามารถที่จะ crack ออกมาได้ ซึ่งกระบวนการนี้นะคะ ปุ๋ยอยากบอกเลยว่ามันทรงพลังแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคนแบบได้มากๆเลยนะคะ ตัวตนใหม่เนี่ยเขาจะทำอะไรอีก คือเขาจะมีวินัยในการทำคลิป เขาจะไลฟ์สอนให้คุณค่ากับผู้คนนะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่กล้าขายค่ะ กล้าพูดในสิ่งเขาต้องการ กล้าปฏิเสธนะคะ เวลาที่เพื่อนชวนไปทำอะไรแล้วเขาไม่อยากทำ แฟนให้ทำอะไรไม่อยากทำก็จะปฏิเสธสื่อสารตรงๆนะคะ มั่นใจในตัวเอง นี่คือการยกระดับตัวตนแบบยกรากปุ๋ยหวังนะคะว่าคุณจะเห็นตัวอย่างหรือภาพอย่างชัดเจนนะคะในการเปลี่ยนตัวตนเพื่อดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการนะถ้าคุณเห็นว่าแบบสิ่งนี้เนี่ยมันแบบคุณเข้าใจคุณเก็ตคุณเอาไปใช้ได้อะคุณจะประหยัดเวลาชีวิตคุณไปอีกหลายปีเลยนะคะไม่ต้องใช้เวลานานๆเหมือนปุ๋ยอะคุณแบบเอาสิ่งเนี้ยที่ปุ๋ยให้นะคะไปยกระดับชีวิตตัวเองได้เลยคุณจะได้แบบคีย์ลัดคีย์แพงจากคลิปนี้เลยค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ปุ๋ยอยากจะให้คุณแล้วก็อยากจะบอกคุณด้วยความจริงใจก็คือว่ากระบวนการการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เร็วที่สุดคือการเปลี่ยนตัวตนนะคะจริงๆแล้วนะคะมันทรงอิทธิพลมากๆแต่ว่ามันก็จะทำงานอยู่ในระดับที่เรียกว่ามิติที่สามในเชิงพลังงานมิติที่สามคือมิติของการที่ตัวเรากายภาพของเรานะคะทำบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างใช้ชีวิตเป็นตัวตนใหม่ถูกไหมคะนี่คือมิติที่สามแต่การ manifestation เนี่ยต้องทำงานระหว่างมิติทางกายภาพมิติโลกความจริงเนี่ยมิติที่สามเนี่ยร่วมกับมิติที่ห้านะคะมิติที่ห้าคือมิติแห่งจินตนาการการฝังระดับจิตใต้สำนึกนะคะการฝังตัวตนในระดับที่มันสูงกว่าซึ่งกระบวนการการฝังในระดับจิตใต้สำนึกเนี่ยเราต้องฝังสิ่งนี้ค่ะลงไปในโปรแกรมคลื่นสมองที่แบบอยู่ในระดับที่เรียกว่าอัลฟาคลื่นสมองผ่อนคลายให้มากที่สุดเมื่อเราผสานนะคะการทำงานของแบบมิติกายภาพของเรามิติที่สามนะคะและมิติที่ห้าคือมิติของจินตนาการของจินตภาพทำร่วมกันเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์ที่แบบเร็วมากๆเลยนะคะวันนี้ฉันค่อนข้างลึกมิติที่สามมิติที่ห้านะคะใครยังฟังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยๆฟังไปอย่าบอกว่านะคะกระบวนการการผสมผสานนะคะการใช้กฎแรงดึงดูด manifestation สร้างชีวิตนะคะทางมิติที่สามทางกายภาพแล้วก็มิติที่ห้านะคะทางจินตนาการปุ๋ยสอนเอาไว้นะคะแบบบูรณาการลองผิดลองถูกจนยกระดับชีวิตตัวเองได้เป็นคนใหม่ได้นะคะดึงดูดสิ่งใหม่ได้รวมถึงลูกศิษย์มากมายนะคะในคลาสที่ชื่อว่าเจ้าแห่งจิตชีวิตติดดาวค่ะขายของอีกแล้วนะคะแต่ก็ชอบขายของกันทุกคนในคลาสเจ้าแห่งจิตชีวิตติดดาวอ่ะคือปุ๋ยเอาประสบการณ์ห้าปีหกปีอย่างเงี้ยไม่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วยปะไม่ต้องไปเสียเงินเยอะแบบปุ๋ยทุกคนแต่ปุ๋ยให้กระบวนการเนรมิตชีวิตใหม่นะคะกระบวนการการเปลี่ยนแปลงตัวตนใหม่ให้กับคุณมากขึ้นนะคุณจะเข้าใจกระบวนการ manifestation ทั้งหมดที่จะสามารถที่จะเปลี่ยนระดับชีวิตเราได้อย่างรวดเร็วนะคะใช้เวลาแบบสั้นที่สุดอะในการที่จะเป็นคนใหม่ที่ดึงดูดสิ่งใหม่ที่คุณต้องการการ manifestation ที่เร็วที่สุดคือการเปลี่ยนตัวตนค่ะปุ๋ยทำสิ่งนั้นนะคะกับตัวเองนะคะแล้วก็กับลูกศิษย์ผลลัพธ์นะคะลูกศิษย์ลูกค้านะคะได้แบบสิ่งต่างๆมากมายนะคะเงินที่มากขึ้นค่ะมีคนบอกว่าฟังโค้ชปุ๋ยเนี่ยนะคะโอนคอนโดไปแบบหลังที่สี่หลังที่ห้าแล้วก็มีหรือว่ามีคนที่แบบว่ามีความสุขในชีวิตมากขึ้นน่ะแค่มีความสุขก็ดึงดูดสิ่งที่ดีมากๆแล้วค่ะจะบอกเลยว่าคลาสนี้นะคะเป็นทางลัดปุ๋ยจะบอกว่าคุณไม่ได้แบบลงคอร์สออนไลน์นะแต่คุณกำลังซื้อนะคะเวลาห้าปีของปุ๋ยค่ะคุณกำลังซื้อทางลัดของชีวิตคุณกำลังซื้อชีวิตใหม่ที่คุณต้องการได้มากขึ้นค่ะใครสนใจเจ้าแห่งจิตชีวิตติดดาวนะคะเป็นคุณคนใหม่ที่ทุกสิ่งวิ่งไล่ตาม manifestation ยกระดับตัวตนที่ไวที่สุดจากราคาเต็มนะคะ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย ค่ะเรียนออนไลน์ได้ทั่วโลกนะคะ หนึ่งหมื่น มื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สามารถทักหาทีมงานปุ๋ยได้นะคะที่ ไลน์ at healthychill ค่ะ กดดูได้ที่ description box ข้างล่างหรือว่าคอมเมนต์แรกได้เลยค่ะ ปุ๋ยหวังนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยคุณจะได้ไขความลับการ manifestation ชีวิตที่ไวที่สุดนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานานแบบปุ๋ย เห็นตัวอย่างนะคะ จากการที่ปุ๋ยแบบยกให้คุณดูนะ แล้วสามารถเอาไปใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของคุณได้เลยนะคะ คือจากใจอยากให้คุณได้รับสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่แบบคุณสามารถที่จะดูแลชีวิตคุณได้มากขึ้น ปุ๋ยอยากบอกปุ๋ยไม่ได้แบบอยากสอนทฤษฎีอะไรเงี้ยคุณอย่างเดียวนะ ปุ๋ยอยากที่จะเติบโตไปพร้อมกับคุณนะคะ ให้คุณเห็นตัวอย่างง่ายๆจากชีวิตของปุ๋ย ในการที่ปุ๋ยแบบอธิบายหรือว่าเล่าให้ให้คุณฟังนะ หวังจริงๆว่าคุณจะได้ประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กำลังใจไปด้วย ฝากกดติดตามนะคะ subscribe เราจะได้มาเจอกันอีกบ่อยๆเลยนะคะ ได้รับเทคนิคดีๆอย่างนี้จากปุ๋ยอีกค่ะ ใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ สอนฟรีไว้เยอะมาก ฟรีฉ่ำชอบสอนนะคะ ชอบเมาชอบเล่นนะคะ ก็กดดูได้ที่ไลน์ในแถบด้านบนค่ะ ใครอยากที่จะดูคอร์สเรียนต่างๆนะคะ พูดคุยทักทายปุ๋ยค่ะ สามารถดูได้ที่ description box ข้างล่างหรือว่าคอมเมนต์แรกได้เลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ อยากให้คุณนะคะมีชีวิตที่ดีชีวิตที่ก้าวหน้านะคะแล้วคุณได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้ได้เกิดการเติบโตนะคะ ได้เอาไปใช้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ หรือว่าคุณเนี่ยเลือดกรุ๊ปอะไรนะคะกรุ๊ป B เหมือนกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์เล่นได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบาย